ขอโทษนะครับพูดจาไม่เพราะนะครับพอดี
เอาไป 5ตัว
ครับผมครับ
แบ่งให้
วันนี้เรามาลองเหยื่อนะครับ
เจี๊ยบแบ่งให้เจี๊ยบปีศาจไปนะครับ ยังไงเนี่ย โอเคช่อนไซส์สวยเลยฮะ
อีกเที่ยวแรกอะไปตกปลาเหมือนกับไปตกปลาหน้าวัดใครมาตกปลาหน้าวัดอะไรเงี้ย ถึงก็พูดไปบอกว่ามันไม่ใช่ครับอธิบายเขาไม่ฟังไปเที่ยวหลังเลยเที่ยวหลังนัดเลยตำรวจ
เจี๊ยบปีศาจนะ เงียนปัด
เจี๊ยบปีศาจเงียนปัดดิมันต้องมีเงียนปัดด้วย
เงียนปัดด้วยนะโอเคเรามาถึงบ่อเดี๋ยวเราจะ ลงตกกันนะครับตอนนี้มาถึงสายนะ ตอนนี้น่าจะ10 โมงแล้วมั้งครับเนี่ย เรามาทำธุระ ก็มีนักตกปลาตกกันรอบบ่อนะ น่าจะประมาณ
ตัวเดียวเองเหรอ
15 คนได้มั้ง15-20 คนได้นะ
ให้ดู
เดี๋ยว ลงบ่อกันนะฮะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาครับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะหรือจะใช้เป็น กระดี่ลองทรงแบบไวเบชั่นนะครับนี่นะครับทางลองทรงส่งมาให้นาหลิวนะครับ
ไหนครับไหนครับไซส์ไหนสีไหนไซส์ใช้ดีครับ
อ๋อ10 กรัมนะสีไหนเหรอ
ขอ10 กรัมตัวครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดูลองใช้ดูไง
ไอ้ยะ จะมาใช้
อ้าว
ต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่าของจริง
มันต้องลองครับ
ผมแบ่งให้จอเจี๊ยบหน่อย
เอามาอย่างละสี
เจี๊ยบอะไรนะเจี๊ยบปีศาจเงียนปัด
เงียนปัดครับ ต้องมีเงียนด้วยนะ
เอาฟ้าไป
เอ้ยหวีลวก ขอโทษนะครับพูดจาไม่เพราะนะครับพอดี
เอาไป 5 ตัว
ครับผมครับ
แบ่งให้
วันนี้เรามาลองเหยื่อนะครับ
เจี๊ยบแบ่งให้เจี๊ยบปีศาจไปนะครับ
ครับเรามาลองเหยื่อนะครับเราจะดูดิ
ว่าไงครับนะเอาไปลองไหม นะเอาลองทรงไปลองสักตัวครับลองทรงไวเบชั่น
อ๋อไวเบชั่นโอเค
โอเคฝากด้วยนะครับ
ลองทรงครับเพิ่งมาเป็นของใคร เหยื่อของใครนะ
เนี่ยครับเหยื่อของลองทรงครับ
ลองทรง
ทางพิษโลกครับอยู่พิษโลกกัน
กัดไหม กัดใครไหม ใครอ่ะ ถ้าคามันต้องแบบ
โดนแต่เจี๊ยบโดนนะครับ
เสียเหยื่อ
เทเหยื่อนะครับลองทรงไวเบชั่นของเรานะครับได้แล้วนะ
ฮะ
นี่นะครับลองทรง vibration
ครับ
by เจี๊ยบปีศาจ
เงียนปัด
เงียบ <laughs> โอเคนะฮะสร้างผลงานให้นะฮะ สุดยอดนะครับ ไซส์ก็ เล็กนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ เล็กใหญ่
มีใหญ่มีเล็กครับเล็กใหญ่นับหนึ่งเสมอครับ
เล็กใหญ่ นับหนึ่งฮะ
เอาไหมครับน้อง เอาไหมครับปลา
มีอะไรอ่ะ น้ำมีเชือกอะนะ มันมีเชือกเหรอ เหรอเนี่ยปลากัดแบบมันก็พันเชือกด้วยเนี่ย กัดอยู่ในสายเนี่ย ใช่ไหม เมื่อกี้หลุดมาครั้งหนึ่งแล้วมันดึกดึกดึกสู้กับผมอยู่เนี่ย แล้วนั่นเข้าไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เออ ยังไงเนี่ย ปลาตัวแรกด้วยเนี่ย ตายอย่างนี้ โอ้มันกัดแล้วมันคุดมันไปพันเอ็นอะไรสักอย่างนะครับ โห งอนเลยแบบนี้ ไหลออกมาแล้วครับ อู้มีปลาครับอยู่ในสายครับ ขอบคุณครับ หลุด <laughs> มันมีเชือกอะไรสักอย่างนะฮะ ดีไม่ขาดนะครับ โหไซส์สวยๆฮะ รบกวนหน่อยครับนะรบกวนนิดนึงครับ โอเคช่อนไซส์สวยเลยฮะ
นึกว่าติดต่อพี่เด่น
มันกัดแล้วครับแล้วมันก็เข้าเหมือนเชือกอะครับ ว้าว ขอบคุณมากครับนะ โอเค เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะฮะ อันตรายนะครับอันตราย นี่นะครับ กับเหยื่อลองทรงไวเบชั่นนะครับ ช่อนไซส์สวยๆเลยนะครับดันโลนะ อ่าฮะ
อ๋อนะคนที่ทำให้น้าเจี๊ยบกินหญ้านี่หว่า
น่าสวัสดีครับ ใช่ครับ
หรือปีศาจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรนะเริ่มพันกันกินแล้วนะ
ปีศาจปีศาจจริง
อ๋อไปด้วยเหรอ
ๆอาหารหมา
กินอาหารหมา
ไปด้วย
ครับ
ไอ้บ่อปลายักษ์อะนะ
ครับ
แล้วของเจ้าเอมกับของพี่เนี่ยของพี่เจี๊ยบใกล้กันไหม
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ครับไม่ใกล้
ใกล้ๆกันใช่ไหม อ๋อแล้วของพี่ไปนัดกันเจอที่ไหนกัน
วัดเตยน้อยครับ
วัดเตยน้อยอ๋ออำเภอนครนายก
ครับ ครับ
ตอนนี้
ตายแล้วหลิวปีศาจ
ไปได้บ่อไหนพี่
แหละครับบัดนี้
เหรอ
อยู่ตรงท้ายบ่อตรงกลางเลยครับ
หลิวปีศาจนี่ปีศาจจริงๆนะ
เออ
หลอยผมกินหญ้าได้อ่ะ เจ๋งไม่เจ๋งอ่ะ
<laughs> ว้าว เพียบเลย
สองตัวเอง
คุณเอาปลามาปล่อยนะผมตกเนี่ยผมเหมือนกับผมช่วยเอาปลาสปีชีส์เอาออกนะ
ใช่ใช่
อะไรนะเออใช่
ใช่ใช่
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 เพราะมันนั้นเป็นปลาสปีชีส์ไง
ของอะไรนะอะไรนะอะไรอะไรนะอะไร
ทำลายสิ่งแวดล้อม
Alien species alien alien species alien species
ฮะ ไม่ใช่ที่ว่าไอ้เราอะ
หลิวปีศาจครับ
หลิวอ๋อหลิวปีศาจอ๋อโอเค
ชื่อผม หลิวปีศาจครับ
เพราะว่าดูอยู่ยังบอกว่าเอาก็ใช่อ่ะ ไหนก็วัดบอกว่าเป็นเขตอภัยทานนะคุณเอากฎหมายตรงไหนมาเป็นเขตอภัยทานนะ
ไม่มีวัดไม่มีวัด
ถ้ามันมี อย่างไอ้วัดหลวงหรือว่าเขตอภัยทานมันเหมือนกับไอ้ที่ห้ามใช้แต่ในเขตราชฐานนะ
อ่า
คล้ายกันทำนองนั้นแต่นั่นน่ะมันถูกต้องตามกฎหมายของเขาเขาเป็นเขตเขาแต่อย่างเงี้ยใครเป็นคนมาตั้ง
ใช่ครับ คือถ้าเป็นปลาพื้นเพมาปล่อยไม่มีเขาว่าอะไร
เอ้าไม่คือว่าแต่ปลาเราไม่ได้เอาปลานั้นผมก็บอกแล้วผมเอาปลาชะโดหรือปลาอะไร
เอ้ย
ปลาดุก
ปลาดุกเออเนี่ย
ปลาดุกปลาหมออะไรพวกเนี้ย
ปลาดุก มันผิดกฎหมายจริงๆนะตัวนั้นนะ
มันไม่ใช่ปลาแม่น้ำไง
เออ
มันไม่ใช่ปลาพื้นเพมันไม่ใช่ปลาแม่น้ำ
แล้วมันก็มากินลูกปลาแม่น้ำไงแย่งอาหารปลาแม่น้ำ
อืม
แย่งที่อยู่อาศัย
เขาไม่เข้าใจไง
เขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจไง
ทำลาย ทำลายสิ่งแวดล้อม
เขาคิดว่าปลามันเท่ากับน้ำอ่ะ
เออแล้วเราก็ไปตกในเขตอะไรหน้าวัดหน้าอะไรตรงนี้อะไร
มันไม่มีวัดเขามโน
ไม่ใช่เขาพูดถึงว่าเขาก็คิดเป็นเขตของเขาอย่างนั้นไงเขาถึงบอกว่า
เขาคิดเขาตั้งขึ้นมาเองอ่ะ
เออ
ตั้งกันขึ้นมาเอง ผมถามว่ามันใครต้องเป็นคนขอยังตอบผมไม่ได้เลย
ไอ เออเออต้องสองรอบอีรอบแรกอะเขาด่า พออีรอบหลังเนี่ยกลับไปด่าเขา เนี่ยโดนด่าครั้งแรกว่าโอ้ย
เอาเป็นคนอันนี้เหรอเจ้าของคลิปเลยเหรอ
นี่เลยนะตัวเจ้าของคลิปเลยที่คนไปพูดเองอะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับผมหลิวปีศาจครับ
อีกเที่ยวแรกอะไปตกปลาเหมือนกับไปตกปลาหน้าวัดใครมาตกปลาหน้าวัดอะไรอย่างเงี้ย ถึงก็พูดไปบอกว่ามันไม่ใช่ครับอธิบายเขาไม่ฟังไปเที่ยวหลังเลยเที่ยวหลังนัดเลยตำรวจ
ประมง
กรรมการวัดประมงมาบอกเลย
ประมง
วโม
มาอธิบายกฎหมายให้ฟัง
ปลัดอำเภอ
พูดได้ดีนะพูดหลักการ
พูดดีๆว่า พูด
ใช่ครับ
เป๊ะเลย
หลักการเนี่ยพูดหลักการเนี่ยดี พูดแล้วคือเขา
ไม่ได้ครับ
สวนไม่ได้อ่ะ
เขา
เงียบนิ่งกันหมดเลย
เออเขาเข้าใจผิดแล้วเราก็พยายามอธิบายแต่เราต้องพูดให้มันชัดอะครับเพราะถ้าผมถอยมันก็ต้องถอยตลอดชีวิตเนาะ
เออเขาสวนไม่ได้ เออมันต้องอธิบาย
ถ้ามันต้องถอยมันต้องถอยกันตลอดอะ
ใช่แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดด้วย
เออ เราก็ว่าเราก็สู้ได้อยู่นะเรามีเหตุและผลอยู่แล้วก็มีหลักฐานหลักการที่เขาทำออกมาแล้วรองรับไว้อยู่เนาะ
อืม
ถ้าเราไม่พูด มันก็จะเงียบกันไปอยู่อย่างนี้เนาะ
เขาก็จะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เมื่อวานนี้ ไปตกคลิปไอ้เทพ
อ่า ก็ถ้าผมทำผิดนะเขาต้องจับผมได้แล้วสิ
เออ
รถวิ่ง
เออ
ใช่
เข้าข้าง
ใช่ไหม
ตำรวจ
ออก
เขาก็ต้องจับเออเขาต้อง
เขายังเข้าข้างเราเลย
ล็อกผมขึ้นไปแล้วเนาะถ้าผมผิดเนาะ
เออ
ใครมีคันยาว
เราก็พูดถูกอ่ะ
สายเล็กตีได้ไกล
อ่า
รวยทุกคน ไอ้คันแบบ
ก็เอาความจริงมาคุยกัน
เออ
สั้นๆ
เนาะ
แล้วคุณก็มโนเป็นหน้าวัด
เล็กๆอ่ะ ไม่ได้เลย
<laughs> วัดไม่มี
ได้แต่ได้น้อย
แล้วใครเป็นคนก่อตั้งวัด
นะ
แล้วใครเป็นคนขอใครเป็นคนขอที่มัน
อภัยทานเนี่ย
เป็นเขตอภัยทาน
ร้องโอ้ยอ่ะบอกเลยร้องโอ้ย
ไม่มี มีแต่ป้ายเขียนไว้อยู่
เออมันจะป้ายเขียนอยู่แล้วคุณตอบไม่ได้เลยทีเนี้ย
<laughs> ใช่ครับใช่
แต่ถ้ามันเป็นอย่างวัดที่เขา
เยอะ
วัดหลวงวัดอะไรอย่างนั้นนะโอเคเขามีที่มาที่ไปงั้นโอเคอยู่
ครับวัดนั้นเขาจะปล่อยแค่ปลาหมอปลาไหลครับป๋าแค่นั้นนะใช่ไหมล่ะ
เออเออ
แต่เป็นแม่น้ำใหญ่มันก็ปล่อยไม่ควรปล่อยอยู่ดีครับไม่ควรก็ปล่อยไม่ได้เนาะ อย่างเช่นปลาดุกรัสเซียอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไปปล่อยในแม่น้ำเนี่ย
ตัวร้ายเลยนะไอ้นั่นน่ะตัวโอ้โห
มันเดือดมากเลยนะ มันก็ลอยไปตามตลิ่งอ่ะไล่กินปลานู้นปลานี้ไปเลย
ตัวกินเลย เออมันกินหมดกินหมดอ่ะ
ขนาดเราตกเหยื่อปลอมมันยังกินอ่ะ
มันก็ถือว่า เข้าใจว่ามันเป็นปลาแต่มันเป็นปลาสปีชีส์ที่มันมาทำลายสิ่งแวดล้อมอาจจะ
อ๋อใช่ครับ
ระบบนิเวศ
ทำลายระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อมของเราอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วยิ่งตอนนี้ไอ้ปลาหมอสีไอ้ปลาหมอที่เขามาปล่อยบานเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
ไอ้ข้างลายนะ
อ๋อคางดำอย่างนี้เห
อ๋อบัตเตอร์
ไอ้ข้างดำอ่ะ
รอข้างละ
หมอบัตเตอร์เหรอ
อ๋อ
เออ
หนักมากหนักมากครับตอนนี้
ไอ้ตัวเนี้ยอย่างปลานิลมันไม่ได้กินของเรานะปลานิลมันอยู่ส่วนของมันปลานิลที่มันจะโดนกินด้วยซ้ำ
จริงๆแล้วปลานิลก็เป็นนะป๋า ปลานิลปลาทับทิมเป็นหมดนะ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นแต่
เออ
จริงๆแล้วเป็นหมดนะ
ว่าคนไทยน่ะกินมันไงก็เลยไม่ค่อยมี
แต่กินแล้วเออแต่กินมัน
ไม่มีปัญหา
ผลมากมันมีเยอะไปหมดแล้วล่ะปลานิลนะฮะ มันมีทั่วไปอยู่ละ
เอาง่ายๆเมื่อ10 ปีที่แล้ว ช่วงหน้าหนาว นะปลาหัวขวดป๋ารู้จักไหมปลาสร้อยปลาขาวอ่ะ
อืม
มันจะเป็นฝูงมืดเหมือนกับพายน้ำเลยมืดดำมาเลย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะหาได้น้อยนะหาเห็นได้น้อยนะแค่บ้านผมไม่มีแล้วนะเมื่อก่อนจะมีทุกปี
มันเป็นเหมือนมันหน้ามันก็จะลง
ใช่หน้าหนาวมันจะมา
มาแบบ คนเออคนเขาจะดักไอ้เขาจะทำไอ้ไม้ไผ่ราวไปเนี่ยพอถึงน้ำปั๊บเขาจะหว่านอะเป็น3-4
ออกไข่อะ
คนหว่านจากนู่นมาปั๊บน้ำมันแรงอะแม่น้ำอะ
อืม
โอ้โห อะไรอะ ปี๊บเราอะ
ครับ
เป็น10 ปี๊บ5 ปี๊บ6 ปี๊บอะอย่างไม่ได้จะ2 ปี๊บ3 ปี๊บอะขึ้นมาทีนึงอะ
อืม
ถ้าจริงๆนะเป็น ถังกันร้อน200 ลิตรอะ
ครับ
ทีนึงนะปากนึงอะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ทีนะ โอ้โห
ฮะ
กินลูกปลาสร้อยหมด